สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นถือว่ามีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับเรื่องราวดีๆมากมายหลังจากนี้เป็นต้นไปถือว่าเข้าใกล้สิ้นปีดวงชะตาท่านจะแรงดวงชะตาท่านจะเด่นจะดัง เรียกได้ว่าท่านทำอะไรหยิบจับอะไรเป็นรูปเป็นร่าง ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป เรียกได้ว่าดวงชะตาท่านกำลังดีกำลังจะขึ้น ดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ดวงชะตาโดดเด่นที่สุดหากเข้าสู่เดือนตุลาคม ในเมื่อดวงชะตาท่านจะดีก็อยากจะให้ดีกันแบบสุดๆไปเลยจึงเป็นที่มาของคลิปนี้เพราะว่าดวงชะตาของท่านในช่วงกลางเดือนตุลาคมหรือภาพรวมในช่วงวันที่สิบตุลาคมไปจนถึงสิบห้าตุลาคมในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาท่านมีโอกาสมีเกณฑ์พบเจอกับปัญหาบางเรื่องบางสิ่งจะมีปัญหาเข้ามาขัดขวางท่านเป็นบททดสอบทำให้ตัวท่านนั้นเกิดติดขัดเกิดสะดุดจากที่ท่านนั้นเดินอย่างดีๆมาท่านอาจจะมีสะดุดอาจจะมีติดขัดเพราะสามปัญหานี้ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีธนูอย่างยิ่ง สามปัญหามีเรื่องใดบ้างในคลิปนี้เรามีคำตอบเราจะบอกทุกสิ่งเราจะบอกทุกอย่าง สำหรับเรื่องแรกชาวราศีมิถุนในช่วงระยะเวลาวันที่สิบตุลาถึงวันที่สิบห้าตุลาคมมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่เข้ามารบกวนเรื่องเงินเรื่องทองของท่านหากจะเป็นคนที่เคยอุดหนุนเคยช่วยเหลือเคยเกื้อเกื้อกูลกันมาก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตัวท่านควรจะช่วยเหลือกลับแต่สิ่งที่ท่านมีโอกาสจะพบเจอนั่นก็คือท่านจะพบเจอกับคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือนั้นเป็นคนที่ตัวท่านนั้นแค่รู้จักผิวเผินหรือแม้แต่เป็นคนที่ใกล้ตัวท่านรวมไปถึงญาติพี่น้องเพื่อนนำพาบุคคลที่สามเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านระมัดระวังให้ดีชาวราศีธนูมีโอกาสที่ท่านนั้นจะเสียเงินเสียทองเพราะความใจอ่อนเพราะความใจดีของท่านได้ สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนเป็นข้อแรกให้ชาวราศีธนูระมัดระวังเอาไว้ สำหรับในข้อแรกนี้ชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลาที่กล่าวมานั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านขอโฟกัสขอชี้เป้าไปว่าเป็นเรื่องการเงินการทองเป็นลำดับแรกชาวราศีธนูจะพบเจอกับสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกปัดยากตัวท่านนั้นอาจจะพบเจอกับคนใกล้ตัวที่ท่านให้ความเคารพให้ความนับถือให้ความสนิทชิดเชื้อกัน เข้ามาขอหยิบขอยืมเงินทองท่านต้องระมัดระวังให้ดีมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับความเดือดร้อนเสียเองหรือแม้แต่จะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงนำพาบุคคลที่สามเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะน้ำท่วมปากบอกปัดยากปฏิเสธลำบาก หากตัวท่านอยู่ในสถานการณ์นั้นมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือก็ขอให้ชาวราศีธนูเขียนลายลักษณ์อักษรทำบันทึกเอาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการทวงในการตามทรัพย์สินเงินทองของท่านก็ขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังให้ดีและก็ยังครอบคลุมไปถึงจะมีคนใกล้ตัวท่านเข้ามาขอความช่วยเหลือนอกจากเงินนอกจากทองแล้ว ขอความช่วยเหลือให้ท่านนั้นค้ำประกันการค้ำประกันนั้นจะมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหลักทรัพย์นำเงินนำทองทรัพย์สินไปค้ำประกันหรือเอาชื่อเอาตำแหน่งของท่านนั้นไปค้ำประกันรวมไปถึงใช้ชื่อใช้สิทธิ์ของท่านในการกู้หนี้ยืมสินในการทำธุรกรรมต่างๆขอบอกขอเตือนชาวราศีธนูว่าค่อนข้างที่จะอันตรายก็ขอให้ท่านระมัดระวังหลีกได้หลีกปฏิเสธได้ปฏิเสธระวังการใจอ่อนใจดีของท่านจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ตัวท่านในอนาคตก็ขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังให้ดีมีโอกาสที่ท่านจะเดือดเนื้อร้อนใจเพราะความใจดีของตนเองได้เช่นกัน ในข้อนี้ก็ขอฝากไว้เป็นหนึ่งข้อที่ท่านต้องระมัดระวังให้มาก เรื่องที่สองชาวราศีธนูในช่วงวันที่สิบตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมจะเป็นช่วงเวลาเร่งรีบเร่งด่วนรีบร้อนสำหรับท่านยิ่งนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆรายล้อมรอบตัวท่านค่อนข้างที่จะมีอะไรให้ตัวท่านทำแบบ รีบคิดรีบตัดสินใจข้อนี้ก็ขอฝากให้ชาวราศีธนูระมัดระวังค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจบางเรื่องอาจจะมารีบช่วงเวลาของท่าน บางเรื่องนั้นอย่ารีบอย่าด่วนตัดสินใจค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณามิเช่นนั้นอาจจะเป็นปัญหาให้ตัวท่านต้องแก้ไขในอนาคตได้เช่นกัน สำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีธนูตัวท่านนั้นจะพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งรีบตัดสินใจรีบด่วนตัดสินใจรีบคิดขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีอาจจะเป็นการตัดสินใจผิดพลาดไม่ว่าจะด้วยเรื่องการงานการเงินหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอยากจะได้สิ่งของบางสิ่งบางอย่างมากรีบตัดสินใจไปทำเรื่องธุรกรรมทางการเงินไปกู้ไปผ่อนซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช้งานอะไรเรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องรีบด่วนตัดสินใจซื้อก็จะมีลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยค่อนข้างมากขอให้ชาวราศีธนูให้ความสำคัญระมัดระวังให้ดีรวมไปถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับการงานไม่ว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะย้ายไปในสถานที่ใหม่ตัดสินใจให้ดีคิดหน้าคิดหลังไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนระวังจะไปเชื่อคำพูดของคนอื่นจนทำให้ตัวท่านนั้นต้องหลงทางข้อนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีธนูระมัดระวังเอาไว้ให้ดีรวมถึงการตัดสินใจรับบุคลากรเข้ามาหรือคัดคนออก ชาวราศีธนูต้องค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจอย่าใช้เพียงอารมณ์ชั่วครู่ชั่วคราวอย่าใช้เพียง ความรู้สึกโมโหไม่พอใจ ไล่คนออกหรือคัดคนเข้าสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนอาจจะเป็นภัยสู่ตัวท่านได้ก็ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีธนูระมัดระวังข้อนี้เอาไว้ให้ดี เรื่องที่สามชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลาที่กล่าวมาข้างต้นนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นพูดอะไรแบบด่วนคิดด่วนตัดสินใจพูดอะไรไวไปหน่อยขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังเรื่องคำพูดอาจจะสร้างปัญหามากกว่าผลดีข้อนี้ขอบอกขอเตือนให้ท่านระมัดระวัง สำหรับในข้อที่สามนี้ฝากกับชาวราศีธนูไว้เลยว่าขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีมีโอกาสที่ท่านนั้นอาจจะพูดไม่ถูกกาลเทศะหรือพูดไม่ถูกจังหวะจนนำพาปัญหาให้ท่านนั้นต้องแก้ไขหรือแม้แต่การที่ท่านนั้นพูดหยอกล้อเล่นกันระหว่างเพื่อนฝูงที่เล่นที่จริงแซวกันไปแซวกันมาจนเลยเถิดเลยขอบเขตจนเป็นเรื่องเป็นราวมองหน้ากันไม่ติดผิดใจกันระหว่างเพื่อนฝูงรวมไปถึงคนที่ได้ยินได้ฟังนั้นอาจจะรู้สึกไม่โอเคไม่พอใจและชาวราศีธนูยังคงครอบคลุมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นรับปากว่าจะช่วยเหลือใครเป็นธุระเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเรื่องต่างๆท่านจะพบเจอกับปัญหาของท่านเองจนทำให้ตัวท่านนั้นไม่สามารถทำได้อย่างที่รับปากกันไว้ไม่สามารถทำได้อย่างที่พูดจนเป็นเหตุให้ผิดอกผิดใจมองหน้ากันไม่ติดระมัดระวังให้ดีรวมไปถึงตัวท่านนั้นกำลังอยู่ในช่วงอารมณ์ที่มีความสุขลื่นเลงงานเลี้ยงงานสังสรรค์ระวังพูดจาแบบไม่คิดยกสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นของสะสมพระเครื่องแก้วแหวนเงินทองของรักของหวงของที่ท่านนั้นเก็บรักษาไว้ เอ่ยปากยกให้กับบุคคลอื่นด้วยความสนุกสนานแต่เขาเหล่านั้นจะกลับมาทวงคำสัญญามีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะต้องทำอย่างที่ท่านได้พูดเอาไว้อาจจะเป็นต้นเหตุต้นตอทำให้ตัวท่านนั้นผิดอกผิดใจกับสามีกับภรรยาทะเลาะกันภายในครอบครัวได้เช่นกันอาจจะเกิดจากคำพูดคำจาของท่านเป็นจุดเล็กๆอาจจะสร้างปัญหาใหญ่ได้ก็ขอให้ชาวราศีธนูระมัดระวังให้ดีดูเหมือนว่าทั้งสามเรื่องราวนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงเวลาแต่สำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลาห้วงเวลาที่กล่าวไว้ข้างต้นนั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นบ่อยหรือถี่กว่าปกติ ก็ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีธนูระมัดระวังให้ดีซึ่งสามเรื่องนี้เคลียร์ได้เคลียร์แก้ไขได้รีบแก้ไข อย่าให้เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะชาวราศีธนูจะเป็นคนที่ปวดหัวเองก็ขอบอกขอเตือนให้ท่านระมัดระวังให้ดีในช่วงเวลาที่กล่าวมาข้างต้น ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์นั้น นำมาบอกนำมาเตือนอะไรดีเราก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีเราก็มาบอกมาเตือนให้ท่านนั้นใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังคำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นศาสตร์ที่มองไม่เห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่ คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ